จริงๆได้รับรู้ข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ครับก็จริงๆเปิดเว็บไซต์หานะครับเรื่องทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ แล้วก็เจอทางโรงพยาบาลนะครับก็มีหน้าเว็บไซต์อยู่ก็เลยลองติดต่อเข้ามาครับทางโรงแรมเนี่ยก็หากิจกรรม ซี เอส อาร์ อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พอพอดีว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับแล้วพอติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คิดว่าแบบเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับในระยะยาวนะครับก็เลยตัดสินใจร่วมโครงการกับทางโรงพยาบาลวิชัยเวชครับ
ก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เราค่อนข้างที่อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วพอได้ลงมือทำเองก็เกิดความรู้สึกว่าภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้เป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือ support สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งค่ะ
มีความยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอให้คนเก่งทุกคนนะคะ มีกำลังใจต่อสู้กับโรคร้ายต่อไปนะคะ
ใช่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็หายจากโรคเร็วๆค่ะ